สุตวา ปัญญาประภาสติ เมื่อฟังแล้ว ปัญญาย่อมส่องสว่าง นวังคสัตถุศาสน์ ธรรม 9 ประการ เข็มทิศกันพุทธปลอม ถ้าไม่รู้จักนวังคสัตถุศาสน์ คุณอาจกำลังฟังธรรมที่ไม่ใช่พุทธแท้ ทุกวันนี้คำว่าธรรมะถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง แต่คำถามสำคัญคือ อะไรคือธรรมของพระพุทธเจ้าแท้ๆ และอะไรคือคำสอนที่ถูกแต่งเติมขึ้นในภายหลัง พระพุทธเจ้ามิได้ปล่อยให้เรื่องนี้คลุมเครือ พระองค์ทรงจัดหมวดคำสอนทั้งหมดไว้เป็นระบบ เรียกว่า นวังคสัตถุศาสน์ ซึ่งแปลว่าคำสอนของพระศาสดา 9 ประการ ที่มาในพระไตรปิฎก นวังคสัตถุศาสน์ ปรากฏชัดในพระสุตตันตปิฎกและพระวินัยปิฎก เป็นกรอบสำคัญที่ใช้ตรวจสอบว่าคำสอนใดนับเป็นพุทธวจนะ คำสอนใดเป็นเพียงความเห็น ความเชื่อ หรือการอธิบายภายหลัง นวังคสัตถุศาสน์คืออะไร นวะแปลว่าเก้า อังแปลว่าหมวด สัตถุศาสน์แปลว่าคำสอนของพระศาสดา รวมความหมายคือคำสอนของพระพุทธเจ้า 9 หมวด ซึ่งครอบคลุมรูปแบบการสอนทั้งหมดของพระองค์ ธรรม 9 ประการ ตามนวังคสัตถุศาสน์ 1. สูตร พระสูตร คือคำสอนโดยตรงของพระพุทธเจ้า เป็นร้อยแก้ว ชัด ตรงประเด็น มักขึ้นต้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัวอย่างสำคัญ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร อนัตตลักขณสูตร มหาสติปัฏฐานสูตร แก่นธรรม ความจริงของชีวิต ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ ทางดับทุกข์ 2. เคยะ ธรรมร้อยแก้วผสมร้อยกรอง เป็นธรรมที่เล่าเรื่องและมีคาถาแทรกเป็นช่วงๆ ฟังลื่น จำง่าย กระทบใจ แก่นธรรม ธรรมที่เล่าให้รู้สึกก่อนจะคิดให้เข้าใจ 3. เวยากรณ์ ธรรมอธิบาย แจกแจงเหตุผล เป็นคำสอนเชิงระบบ ไม่ใช้คาถา เน้นเหตุและผล ใช้ปัญญา ตัวอย่าง การแจกแจงขันธ์ห้า ธาตุ อายตนะ อภิธรรมปิฎก แก่นธรรม เข้าใจธรรมด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยศรัทธาเพียงอย่างเดียว 4. คาถา ธรรมร้อยกรองล้วน สั้น คม ลึก ใช้ท่อง ใช้เตือนใจ ตัวอย่าง ธรรมบท เถรคาถา เถรีคาถา แก่นธรรม คำไม่กี่คำ แต่เปลี่ยนทิศทางชีวิตได้ 5. อุทาน ธรรมที่ตรัสขึ้นด้วยพระองค์เอง เกิดจากเหตุการณ์สำคัญ มิได้มีผู้ทูลถาม เป็นธรรมจากจิตที่บริสุทธิ์ แก่นธรรม ธรรมจากใจที่พ้นแล้ว ส่องทางให้ผู้ยังเดินอยู่ 6. อิติวุตกะ ธรรมที่ยืนยันว่า ดังนี้พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้ว เป็นคำสอนสั้น ชัด ตรง ยืนยันความเป็นพุทธวจนะ แก่นธรรม ความจริงที่ไม่เปลี่ยนไม่ว่าการใด 7. ชาดก เรื่องอดีตชาติของพระโพธิสัตว์ สอนธรรมผ่านเรื่องเล่า เข้าถึงง่าย จำได้นาน ตัวอย่าง พระเวสสันดรชาดก เตมิยชาดก สุวรรณสามชาดก แก่นธรรม ธรรมซ่อนอยู่ในชีวิต ไม่ใช่แค่ในคัมภีร์ 8. อัพภูตธรรม ธรรมอัศจรรย์ เป็นเรื่องพิเศษเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า หรือผลของการปฏิบัติ ไม่ใช่เพื่ออวดปาฏิหาริย์ แต่เพื่อชี้ให้เห็นพลังของธรรม แก่นธรรม จิตมนุษย์เปลี่ยนได้เมื่อเดินถูกทาง 9. เวทัลละ ธรรมถามตอบเชิงลึก เป็นการสนทนาธรรมระดับปัญญา เหมาะกับผู้ปฏิบัติจริง แก่นธรรม ธรรมไม่ได้จบที่ฟัง แต่จบที่เข้าใจ ทำไมนวังคสัตถุศาสน์จึงสำคัญ เพราะนี่คือกรอบกันธรรมปลอม ถ้าคำสอนใดไม่สอดคล้องกับนวังคสัตถุศาสน์ ไม่พาไปสู่การลดกิเลส พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรรับไว้ทันที นี่จึงเป็นเหตุผลว่า พระพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาแห่งการเชื่อ แต่เป็นศาสนาแห่งการตรวจสอบ ใช้กับชีวิตจริงอย่างไร เมื่อฟังธรรมหรือดูคลิปธรรมะ ให้ถามตัวเองว่าคำสอนนี้สอนให้กิเลสลดหรือเพิ่ม สอนให้พึ่งตนเองหรือพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สอดคล้องกับพุทธวจนะหรือไม่ ถ้าไม่ แม้จะพูดเพราะก็ไม่ใช่พุทธแท้ สรุปธรรม นวังคสัตถุศาสน์ไม่ใช่เรื่องวิชาการไกลตัว แต่คือเข็มทิศของผู้แสวงหาธรรม เพื่อไม่ให้หลงทางในยุคที่ธรรมะปะปนไปด้วยเสียงมากมาย พระพุทธเจ้าไม่ได้ฝากศาสนาไว้กับคน แต่ฝากไว้กับธรรมและปัญญาของผู้ฟัง
ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณ ขอให้ธรรมะในวันนี้ช่วยให้ใจของทุกท่านสงบ เบิกบาน และเห็นทางสว่างแห่งธรรม และขอให้ท่าน พร้อมครอบครัว จงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง กิจการรุ่งเรือง คิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนา มีโชคลาภ อยู่เย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกท่านด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ